คนที่ติดตามคดีของน้องแตงโมอยู่เนี่ยนะครับ หลายๆ คนก็คงจะรู้ว่านอกจากลุงอัดเองเนี่ยครับที่เป็นคนที่เรื่องของดำเนินเรื่องนี้ตามหาหลักฐานจนโดนฟ้องอะไรอยู่หลายๆคดีนะครับลุงอัดเป็นคนที่ออกมาลุยกับคดีของน้องแตงโมนะครับเพื่อทวงความยุติธรรมให้กับน้องแตงโม และทวงความยุติธรรมให้กับสังคม และอีกหนึ่งบุคคลนะครับที่ออกมานะครับแล้วก็ต่อสู้กับเรื่องนี้ แล้วก็มีมาเปิดเผยข้อมูลแตกต่างเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับ ทุกครั้งที่เปิดออกมาก็บอกได้เลยว่า ทำให้เราได้เอ๊ะทำให้เราได้มีคลายข้อสงสัยอะไรหลายอย่าง และทำให้หลาย ๆ คนหนาว อยู่เป็นประจำ ซึ่งล่าสุดนี้นะครับคุณหมอธวัชชัยเองนะครับก็ได้ออกมาโพสต์อีกหนึ่งข้อความนะครับเป็นข้อความเกี่ยวกับว่า เรียกว่าบอกได้เลยครับว่าพอคนเห็นเนี่ยหลาย ๆ คนก็สงสัยเอ๊ะมันยังไงเป็นยังไงอะไรเงี้ยตั้งข้อสงสัยเยอะแยะมากมาย แต่มันเป็นการโพสต์ที่ไขข้อสงสัยได้เป็นอย่างยิ่ง และตั้งข้อสงสัยได้เป็นอย่างยิ่ง และที่สำคัญก็คือคนบางคนเนี่ยก็คงจะหนาวหนาวร้อนๆนั่งอยู่ไม่ติด ยิ่งเป็นหน่วยงานราชการหรือหน่วยงานของนะครับสืบสวนสอบสวนเองนะครับที่มีการทำอะไรที่ไม่ตรงไปตรงมาอยู่ก็น่าจะร้อนๆหนาวๆตกเก้าอี้กันไปบ้างนะครับ ล่าสุดนี้นะครับคุณหมอก็ได้ออกมาโพสต์อีกหนึ่งโพสต์นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่า ภาพแต่ละภาพที่คุณหมอโพสต์ออกมาเนี่ยนะครับสื่อถึงอะไรและความหมายถึงอะไรอ่ะไปชมที่คุณหมอโพสต์เอาไว้ครับผม
หลายคนที่ติดตามคุณหมอธวัชชัยคงสงสัยว่าภาพนี้นะครับคุณหมอธวัชชัยสื่อถึงอะไรนะครับผมจะบอกให้นะครับว่าวันนี้ภาพนี้นะครับที่คุณหมอธวัชชัยนะครับเอามาให้ดูสื่อถึงอะไรก็คือสื่อถึงเรื่องของการแก้ไขภาพหรือเปล่า ลองดูเป็นวงกลมสีแดงครับมันจะมีนะครับ location นะครับแล้วก็จะมี วันแล้วก็เวลา location วันและเวลา แต่ให้ดูอันสุดท้ายเห็นปะฮะว่าอันแรกเนี่ยก็คือว่ามีการแก้ไขเวลาหรือเปล่าก็คือมี location แล้วก็มีเวลา 22.0 22.06 แต่อีกอันหนึ่งมันไม่มี location นะครับมันเป็นการแก้ไขหรือเปล่า อันนี้คือเป็นจุดที่คุณหมอธวัชชัยกำลังให้พวกเราสังเกตกันทุกคนว่ามีการแก้ไขหรือเปล่า ส่วนภาพนี้นะครับก็เป็นวิธีแก้ไขนะครับ วิธีแก้ไขโทรศัพท์ เวลามือถือ iPhone นะครับก็ตามรูปนะครับก็อันที่1เนี่ยก็คือกดที่ไอคอนรูปตัว i นะครับด้านล่างหน้าจอ หลังจากนั้นจะปรากฏแถบวันที่ต้นฉบับให้เลือกปรับนะครับ เราก็สามารถปรับได้นะครับ ก็ตามที่เห็นก็คือเป็นวิธีการปรับนะครับ เวลาโทรศัพท์มือถือ iPhone ส่วนภาพนี้นะครับก็เป็นการเปรียบเทียบภาพหลังจากมีการเปลี่ยนแปลงเวลาแล้วนะครับ ถ้าเราจะดูในภาพแรกนะครับ ก็มีการก่อนการแก้ไขเวลาเนี่ยจะมี location อยู่แถวบนวันที่และเวลาอยู่แถวล่างนะครับกับวันที่แก้ไขก็คือวันที่ 1 กุมภาพันธ์2565 อันนี้ก็คือเป็นเวลาถ่ายปกติ ซึ่งเวลา 7 โมงนะครับ7โมง ส่วนอันที่2เนี่ยก็คือหลังจากที่เปลี่ยนเวลาแล้วเป็นเวลา 20.02 นะครับของวันที่ 2 มีนา 2565 ดูนะครับก็ หลังการแก้ไขเวลานะครับ วันที่แถวบน นะครับเวลาแถวล่าง location จะหายไปก็คือหลังจากที่แก้ไขแล้วเนี่ย location จะหายไปส่วนวันที่เนี่ยจะอยู่แถวบนเวลานะครับจะอยู่แถวล่างนี่เป็นข้อสังเกตในการที่หลังจากการแก้ไขเรียบร้อยแล้ว ส่วนภาพนี้นะครับก็ให้ทุกคนตัดสินกันเอาเองนะครับว่ามีการแก้ไขภาพหรือเปล่าเพราะวันที่อยู่แถวบนและเวลาอยู่แถวล่างนะครับก็เป็นข้อมูลทั้งหมดที่คุณหมอธวัชชัยได้เอามาโพสต์ไว้นะครับว่าเกิดอะไรขึ้นและคุณหมอธวัชชัยตั้งข้อสังเกตในเรื่องของการแก้ไขภาพหรือเปล่าอันนี้ให้เราลองดูกันเอาเองแล้วกันนะครับผม
นี่แหละครับ คือภาพทั้งหมดนะครับที่คุณหมอโพสต์เอาไว้นะครับเรื่องราวของภาพต่างๆเนี่ยซึ่งผมบอกเลยว่าก็เป็นการตั้งข้อสังเกตและตั้งประเด็นข้อสงสัยเรื่องของภาพนะครับที่มีการออกมานำเสนอนะครับแล้วก็ไม่ทราบว่าภาพนี้อยู่ในสำนวนของตำรวจหรือเปล่าเราก็ต้องรอดูนะครับว่าแต่นะครับตั้งข้อพิรุธตั้งข้อสังเกตว่าภาพนี้มีการแก้ไขภาพหรือเปล่าซึ่งวันนี้ก็อย่างที่บอกว่าเราก็ต้องติดตามเรื่องนี้กันไปนะครับว่านะครับคดีนี้จะเป็นยังไงและคุณหมอเองเนี่ยจะออกมาเปิดเผยข้อมูลอะไรอีกหรือเปล่าถ้าคุณหมอออกมาเปิดเผยผมจะเอาข้อมูลของคุณหมอเอามาอธิบายให้กันฟังอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นไปตามนี้นะครับผม